แต่สมัยก่อนตลกมันเยอะ
อ่าฮะ
รุ่นนินจาเขาบอกเขาต้องการตลกคุยเสร็จปุ๊บโอเคลาออกเลยเล่นตลกเลย นี่นี่
ถ้าผลเลือกตั้งเนี่ยลุงตู่ไม่ได้มา
อืม
นายเยาจะทำไงต่อ อ๋อ
ขับสวนตุ๊กตุ๊กเสยตุ๊กตุ๊กมาแซงขึ้นมาแซงมาเลนเรามาชนเราเสร็จก็ไม่เป็นไรแม่ให้เลิกเล่นตลกเลย
อ่า สวัสดีครับ เอฟ ซี KoBoyKrush ทุกคนครับขอต้อนรับสู่รายการเลี้ยงชีพฮะวันนี้นะครับแขกพิเศษของผมหรือคนที่ผมจะเอามาสัมภาษณ์นั่นก็คือพี่เหยินสกอร์เปี้ยนต้องบอกว่าพี่เหยินเนี่ยเป็นหนึ่งในจิตอาสาที่มักจะพาศิลปินจิตอาสาผมนะครับไม่ว่าเป็นน้าเยาที่เป็นหน้าเหมือนลุงตู่แล้วก็หน้าเหมือนลุงป้อมและคณะตลกของแกทั้งหมดเนี่ยพาไปเป็นจิตอาสาเข้าไปเล่นเรือนจำกับโคบอยตลอดแล้วก็บอกว่าวันนี้แกจะพาผมมาคุยแล้วมาทานอาหารอร่อยๆแล้วก็อยากให้โกบอยเนี่ยมาคุยเรื่องราวชีวิตของแกโอ้โห
เป็นไงโก
นัดมาที่นี่ ปกติทำไมมันเหมือนจะไกลนะแต่มันไม่ไกล
ร้อยกว่าโลไม่ถึงร้อยด้วย
แล้วทำไมพี่มาที่นี่บ่อย
เพราะที่เนี่ยอาหารเนี่ยมากินที่เนี่ยนะอาหารเขาอร่อย
ๆอ่า อร่อย
แล้วที่สำคัญเขาไม่คิดตังค์
เออ เฮ้ยบ้าเหรอจริงอ่ะเดี๋ยวแม่งมากันเยอะ
หยอกหยอก จริงๆไม่จริง
พี่เหยินวันนี้ที่ผมมาผมอยากมานั่งสัมภาษณ์พี่นะอยากมาขอคุยชีวิตพี่หน่อยอ่ะมาที่นี่ขอหน่อยเมนูมีอะไรกินบ้างส่วนใหญ่ก็กินอะไรกัน
ครับ เอ้าก็กินข้าวดิ
รู้หมายถึงอาหาร
อ๋อกุ้งหอยปูปลาอยากกินอะไรกุ้งกุ้งสดสดปูสดสดปลาก็สดสดที่นี่เขารับเงินสดอย่างเดียว
เออเอาแบบว่า โอ้โห บัตรเครดิตก็ไม่ให้
ได้หยอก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 
บ้านๆนะแกคงบ้านๆนะนะ อ่าเมนูเมนู
เอามาว่านี่นี่นี่
อ่า
อันแรกเลยที่นี่เลยมาที่ต้องกินปูไข่นึ่งนมสดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ
ครับ
กุ้งซอสมะขามเอาปลาเก๋าไหม
ปลาเก๋า
ปลากวนๆเนี่ย
ปลาเก๋า
สามรส
ปลาเก๋าสามรส
อ่า
อ่าโอเคทุกผมผมจะบอกให้นะพี่เหยินเนี่ยกว่าเขาจะก้าวมาถึงจุดจุดเนี้ยตั้งแต่เด็กความลำบากพ่อแม่เห็นบอกว่าพ่อแม่เนี่ยทำงานเป็นกัปตัน
ครับ ใช่ พ่อนี่เป็นกัปตันภัตตาคาร
กัปตันภัตตาคาร
ตามร้านอาหารเมื่อก่อนนะก่อนจะมีคาเฟ่เป็นภัตตาคารก่อนแล้วก็พอภัตตาคารมันเริ่มซบเซาคาเฟ่มาเขาจะเข้าไปอยู่คาเฟ่ไปเป็นกัปตันแบบจดอาหารรับแขกเหมือนเมื่อกี้เนี่ย
เออเออเออ
รับอาหารอะไรอะไรอย่างนั้นนะครับก็เป็นอย่างนั้นคอยเชียร์อาหารอย่างนั้นไปผมก็ปห้าปหกผมเริ่มขายเรียงเบอร์
ครับ คอยเชียร์อาหารคอยอะไร เรียงเบอร์ที่พี่บอกผม
ที่ไปขายตามสี่แยก
ทุกคนครับเรียงเบอร์เนี่ยก็คือเมื่อก่อนเนี่ยสมัยก่อนยุคที่ไม่มีโซเชียล
ครับ
คือเวลาทุกครั้งที่เบอร์ออกหวยออกทุกวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกพอคุณมีลอตเตอรี่อ่ะจะใช้ระยะเวลาหลังจากที่ลอตเตอรี่ออกไม่เกินสิบนาทีคือมีใบนี้ออกมาละ
ไปขายได้เลย ใช่ครับ
ใบละ
ใบละบาท
ใบละบาท
แต่ผมไปรับห้าสิบตังค์ต้องเงินสดไปรับนะเสร็จจากลอตเตอรี่เสร็จปั๊บพอเข้าประมาณมหนึ่งมีเพื่อนชวนอีกแล้วมหนึ่งนี่ก็บอกเฮ้ยมีขายโปรแกรมม้าโปรแกรมม้าหมายถึงวิเคราะห์ม้าว่าม้าตัวนี้ซ้อมมาอย่างนี้ม้าตัวนี้ซ้อมอย่างนี้มันจะมีปกแดงปกเขียว
เอาวิเคราะห์ เออ เออ
ปกขาวนี่
เออเออ
ปกขาวนี่ก็แพงหน่อยปกแดงก็เล่มละเจ็ดบาทสิบบาทอะไรมาอย่างนี้สมมุติขายพันหนึ่งก็ได้ร้อยหนึ่งร้อยละสิบบาทแต่เราต้องไปวิ่งแข่งกับเขานะโกตามริมถนนเนี่ยสมมติมอเตอร์ไซค์มาปุ๊บวิ่งคันนี้กูจองวิ่งปุ๊บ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 ต่อยกันก็มีเจ้าถิ่นนะ
อ่า ครับ เหรอ
เออเราเป็นเด็กต่างถิ่น
ตอนนั้นพี่ ตอนนั้นพี่อายุเท่าไหร่
ก็ประมาณสิบกว่าขวบเอง
โอ้โห
ปมหนึ่งอะเสร็จปั๊บพอขายโปรแกรมม้าปิดเทอมมสามจบมสามแล้วปิดเทอมสองเดือน
ครับ อ่า
วางแผนแล้วต้องเรียนต่อผมอยากเรียน
อืม ครับ
เรียนอาชีวะเรียนไหนก็ได้แบบตามเพื่อนแต่พ่อบอกอยู่ไม่เฉยๆแม่บอกอยู่ไม่เฉยๆสองเดือนอะ
อืม อืมอืม
เด็กยกอาหารขาดภัตตาคาร
ครับอ่า
ก็ไปยกอาหารเลยธนบุรีเลยได้เงินเดือนเดือนละพันเอาอีกเดือนหนึ่งต้องเปิดเทอมแล้วเขาบอกเป็นเด็กเสิร์ฟไหม
ครับ
เป็นเด็กเสิร์ฟได้เจ็ดร้อยค่าเงินเดือนเจ็ดร้อย
เดือนละเจ็ดร้อย
แต่ได้ทิปทิปคืนละร้อยสองร้อยสามร้อย
โอ้โหทิปดีขนาดนั้นเลยพี่
โอ้โหทิปโคตรดีเลยบางทีได้เป็นพัน
โอ้โห
เอาดิ
แล้วเราตอนเด็กๆด้วยอายุสิบห้าสิบหกเอง
ใช่
พี่ผมถามหน่อยดิไอพี่เข้าไปในนั้นนะพ่อชักชวนให้ไปทำไปเสิร์ฟหรือว่าพี่อยากจะไปหาเงินเองด้วยตัวเอง
พ่อแนะนำด้วยหรอกอยากได้เอาไปดิเป็นคนอยากได้เงินผมอยากได้บอกอยากได้จักรยานเนี่ยแม่ไม่ซื้อให้นะเก็บเงินซื้อเองขายโปรแกรมม้าเนี่ยเก็บเงินซื้อสมมติผมได้มาสองร้อยเอาแม่ไปร้อยห้าสิบห้าสิบบาทเนี่ยเก็บไว้
พี่ชีวิตพี่แม่งแบบโคตรลำบากนะเด็ก
ปูไข่ใบหนึ่งเจียวกินกันสามคนพี่น้อง
ๆอ๋อพี่มีพี่น้องสามคนพี่เป็นคนที่อะไรเป็นคนโต
โต ดูแลหมด
อ่ะมาคุยเรื่องพี่ดีกว่ากว่าที่จะไปเป็นตลกเหยินสกอร์เปี้ยน
มา ผมเนี่ยถือว่าผมเนี่ยเกิดมาจากพี่บ๊อบสกอร์เปียนเป็นตลกการเมืองเมื่อก่อนอยู่กับพี่เพชรดาราฉายอยู่กับพี่เพชรดาราฉายตั้งแต่สมัยพวกดาราวิลล่าตั้งแต่นู่นสมัยนู้นอ่ะคู่แข่งกับพี่หม่ำจกมกนะเป็นตัวเป็นตัวอีสานถ้าเกิดสมัยก่อนเรียกตัวลาวพี่หม่ำพี่บ๊อบเนี่ยสูสีกันมาเขาก็เลย
อืม อ๋อพี่เข้ามาในคือสกอร์เปียน
สกอร์เปียน
อ๋อสกอร์เปียนที่แปลว่าแมงป่องอะไรประมาณนี้นะ
ใช่ใช่ใช่แต่ก่อนหน้าที่อยู่พี่บ๊อบนะคือตลกไปอยู่ตลกเกรดเกรดเกรดซีต่ำกว่าซี
ไอ้นี่มันมีจริงเหรอผมเห็นพี่ลง
ชอบพูดใช่ไหม
พี่ลงโพธาราเออมึง เอ มึงตลกเกรด เอ เอบวกตลกบี
เอ บวก บีจริงจริงก็
บีบวกมีอะไรไอ้นี่คือเรื่องจริงเหรอ
เรื่องจริงไหมก็จริงนะก็ตลกก็จะมีกันอย่างนี้แหละเขาจะมี A B C เมื่อสมัยเกือบสามสิบปีที่แล้วผมไปอยู่
ครับ
C ข้างล่างเลยตลกหัดเล่นอ่ะหัดใหม่อยากเล่นตลกเออแต่เราก็ไม่รู้จะไปทำอะไรก็ต้องไปหาทางที่เล่น
อะไรที่เป็นแรงบันดาลใจคือคือพี่หนู
พี่หนูแล้วผมก็ดูตลกผมเป็นคนชอบดูตลก
เคยเคยเข้าแบบไปขอสมัครกับเขาไหม
ไม่เคยไม่กล้า
ทำไมตอนนั้นเขาคือ
โหซุปตาเออไม่มีโอกาสได้เข้าไปหรอกไปเจอเพื่อนพอดี
เจอเพื่อน
ถามว่าเอ้ยอยากเล่นตลกอะทำไง
ครับ
บอกได้เลยมันมีตอนนี้มีพี่นุนินจาเขาจะทำทีมตลก
หนูนินจา
นี่ไงตลกเก่าๆไม่มีคนรู้จักหรอกน้อยคนมากแต่สมัยก่อนตลกมันเยอะ
เออเออเออ อ่าฮะ
นุนินจาเขาบอกเขาต้องการตลกไปไหม
ครับ
ไปดินัดเลยพรุ่งนี้เช้าวัดท่าพระไปหาเขาเลยเขาเข้าไปเลยไปคุยพ่อไปด้วย
อืม อืม
พ่อไม่มั่นใจพ่อพาไปด้วยคุยเสร็จปุ๊บโอเคลาออกเลยเล่นตลกเลย
ลาออกจากเด็กเสิร์ฟ
ครับ
ไปเล่นตลก
วันละพันกว่าบาทนะทิ้งไปเลยนะตอนนั้นสมัยนั้นเยอะนะวันละ
แต่พี่ทิ้งไปไปเพื่อไปตามฝันพี่ก็คือเป็นตลกผลปรากฏเป็นไงบ้างคณะแรกเหยินเหยินนินจาเหรอหรือว่าไง
ไป โกแก่ โกแก่ตั้งชื่อโกแก่เลยโกแก่ตลกนะโกแก่
โกแก่ โกแก่ เออ
ก็ที่ละห้าร้อยร้อย
ก็ยังยังดีถือว่าน้อยน้อยลงมาหน่อย
ใช่ ใช่
ก็ยังได้ที่ละห้าร้อย
ที่ละไม่ใช่ไม่ไม่ใช่คนเดียวทั้งคณะห้าร้อย
โอ้ยเฮียจะเหลือเท่าไหร่วะพี่
ก็ตัวเล่นทั้งหมดสี่คนนักดนตรีคนห้าคน
แบ่งกันคนละเท่าไหร่
ห้าร้อยนี่อย่าลืมหักค่ารถนะ
โอ้โห โห
รถไม่มีรถต้องเช่าเขาครับรถเนี่ยอย่างต่ำเล่นใกล้ๆก็ร้อยหนึ่งอ่ะเหลือสี่ร้อย
เออ
โกหักกันไปขึ้นเวทีที่แรกอยู่แถว เพชรเกษมขึ้นไปเชื่อไหม
เออ
มืดฟ้ามัวดินมองอะไรไม่เห็นเลยผม
เออ
อายก้มหน้าก้มตาอายเล่นลงมาเขาด่ามึงเล่นอะไรเนี่ยทำไมมึงต้องก้มหน้าก้มตาเราไม่มองหน้าแขกเล่นไปเล่าต้องกล้ามองตาแขกไม่ไปก้มหน้าก้มตา
อืม อ่า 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 อ่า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  เป็นไงโดน feedback
ก็เขาก็ให้ซ้อม
โดนต่อว่าซ้อมนี่คือซ้อมอะไร
ซ้อมพูด
อ๋อให้ซ้อมให้พูดบ่อยๆให้มอง
สวัสดีครับผมวันนี้พวกเราทีมงานโก๋แก่ก็มาดีใจก็ได้ได้มารวม
อ่าแต่เมื่อเราไม่มองเขาอ่ะอ่าเอ่ออะไรประมาณนี้อ่า
เออ เขาก็ด่าไปสอนได้เราก็จำเขาไว้เราก็โอเคเดือนเดียวผมปูได้เลยคนนี้ก็เขาต้องการเดินสายต่างจังหวัดเขาบอกเราเป็นตลกน้องใหม่ตลกใหม่หมดเลยเรามาเล่นในคาเฟ่ตามชานเมืองเนี่ยก็สู้เขาไม่ได้หรอกเพราะมีตลกเกรดบีเกรดบีก็ประมาณพันสองเราก็บอกเอางี้ออกต่างจังหวัดเลยเดินสายต่างจังหวัดเลย
อืม ครับเออ
ไม่มีรถผมขอตังค์แม่เลยสี่ห้าหมื่นจำไม่ได้ไปดาวน์รถเลยดาวน์รถปิกอัพคันหนึ่งมีแคปข้างหลังขับรถไม่เป็นด้วยนะที่ออกรถผมก็ขับรถไม่เป็นนะ
อืม ครับ <laughs> ตั้งแต่มอเตอร์ไซค์แล้วพี่
ใช่
เออ
ผมก็ขับรถไม่เป็นนะไอ้หัวหน้าขับหัวหน้าขับไปอันนั้นก็ขับไม่ค่อยแข็งก็กึกกึกกักไปเรื่อยๆ
แล้วทำไงอ่ะ อ่า ไว้ได้แล้ว
จนขับเป็นออกจากจังหวัดกันไปจนไปถึงขอนแก่น
ครับ
รถพัง
อืม
ทำไงอ่ะ
ทำไงอ่ะ
โทรหาตำรวจตังก็ไม่มี
ไม่มีตังค์ซ่อมไม่มีตังค์ลากรถ
โทรหาตำรวจเลยตำรวจ
โทรหาเพื่อ
ให้แล้วเขามาลากเข้าไปที่โรงพักให้เพื่อไปจอดก่อนเพื่อไปตั้งหลักก่อนว่าจะเอากันยังไง
เหรอ ยุคนั้นตำรวจสามารถลากรถให้ได้ด้วยเหรอ
ได้เลยครับโทรหาเขาช่วยเราด้วยครับจริงๆครับเขาช่วยเลยบอกว่าเนี่ยครับรถเสียอยู่รถอะไรรถตลกครับทีมงานตลกตอนนั้นตลกเขาเนื้อหอม
เออ น่ารักนะ หลบ อ๋ออ่า
ใครก็อยากดูตลก
เออเออ
ตลกเล็กตลกใหญ่อยากดูหมดเพราะตลกหาดูยากสมัยก่อนน่ะ
เออ เออเออ
เขาก็ลากให้ไปถึงปุ๊บไม่มีที่นอน
ครับ
ก็ต้องนอนกันในรถตอนเช้าฮะแปดโมงเช้าตำรวจต้องมาเข้าแถวดิ
<laughs> รู้ละรู้ละ
เขาพูดภาษาอีสานรถไถอะไรอ๋อรถตลกรถตลกเสียเมื่อคืนอะไรเงี้ยเขาก็มายืนมุงกันไหนมุงแบบขำกันเสร็จปุ๊บเราก็ตื่นมาใคร
เออ
เชื่อค่อยๆแอบไม่กล้าตื่นกลัวอายก็ได้นั่นแหละเขาช่วยก็ซ่อมเสร็จก็เดินทางต่อ
เออ ตำรวจซ่อมรถได้ด้วย
ได้เขาก็หางานให้
อ๋อ
ตรงนี้ไปตรงนี้เดี๋ยวสารอาหารตรงนี้เดี๋ยวเราก็ไปเล่นงานเพื่อจะได้เงินไปซ่อมรถ
เดี๋ยวนะแต่รถก็จอดอยู่ที่นั่นอยู่ที่ตำรวจแล้วพี่ไปหางานนะพี่ได้เท่าไหร่
ใช่ครับ ก็เจ็ดแปดร้อย
เจ็ดแปดร้อย
แต่มันวันหนึ่งอะเราอาทิตย์หนึ่งถึงซ่อมเสร็จเพราะเราต้องเล่นหลายที่ มันไปเปิดโรงแรมมันไม่ไหวนะคะครับโอ้โหมาแล้วมาแล้ว
เอามาแล้วโอ้โห
ปูไข่นึ่งนมสด
ตอนพอพอไปนอนอะตำรวจเขาว่ากันกันยังไงมั้ง
ตอนไปนอนหน้าโรงพักกันเหรอเขาก็ขำกันแหละครับขอบคุณครับโกครับครับเขาก็ขำกันขำกันเสร็จปั๊บเราก็อย่างว่านั้นเราเป็นตลกแล้วจะไปอายกันทำไมอ่ะขำก็ขำกันไป
อ่าฮะ ไม่แต่ตอนนั้นต้องต้องยอมครับพี่เป็นรุ่นใหม่ๆไม่ใช่เหรอ
ใช่เป็นรุ่นใหม่
แล้วพี่ไม่รู้สึกเขินมั้งเหรอแบบ
มีดิก็ผมก็ไม่กล้าผมก็ต้องนอนคุมโปงไว้รอจนกว่าเขาจะไปค่อยตื่นออกมาจริงๆอ่ะ
<laughs>
อาบน้ำก็ไปอาบตามปั๊มนอนตามปั๊มกันอย่างนั้นก็อย่างนั้นแหละก็กินกินก็โอ้โหเป็นไงโกพูดถึงการกินแล้วเป็นไง
คนน่ากินเลย อร่อยอร่อย อือหือ
มัน เออมันจริงนะ
อุ้ยแม่งเด็ดตรงน้ำจิ้มว่ะน้ำจิ้มโคตรเด็ดเลย
บอกแล้ว บอกแล้ว อื้อหือ
อืม
อะไรอีกอะ
เนเจอร์จ้า
โอ้ยบุกเหลา
ปลา
ปูเก๋าแหม
ปลาเก๋าเพิงสามรสจ้า
ปลาเก๋าเพิงทำไมมันถึงเรียกปลาเก๋าเพิงครับ
เพราะเป็นสีแดงใช่ไหม
ตัวมันจะออกสีแดง
ตัวมันสีแดงๆ
อื
จ้ะ
อืมอืม
ม
เราไปอยู่ในนั้นก็คือชีวิตก็ลำบาก
ก็อยู่ได้ปีหนึ่งครับปีหนึ่งดาวรถเนี่ยที่รถออกมาเนี่ยผมไม่เคยผ่อนเงินไม่เคยส่ง ไม่เคยส่งเงินกลับบ้านนะก็ดาวรถออกมาแล้วก็หนีเลยไงเดี๋ยวหายหายออกมาจากบ้านปีหนึ่ง
บ้าพี่ แล้วเป็นรถเป็นชื่อแม่ทำไงอ่ะ
ใช่อ่ะแล้วแม่ก็ผ่อนไปสิไม่ใช่ชื่อผมนี่
อ๋อ
<laughs> ผมนี่ <laughs> สุดยอดได้ลูกกตัญญูจน
ฮะ
เกิดอุบัติเหตุรถชนที่โคราชรถที่มันออกไปนะที่ดาวไปนะไปชนครับ
อ่าฮะ
ชนแล้วก็ไม่มีตังค์ซ่อม
อืม
ก็ต้องกลับบ้านนะคราวนี้เพื่อนมาขอแม่
ทุนเยอะไหมตอนนั้นทุนทุนเยอะไหม
ก็แถบข้างหน้าหายเลย
เกิดอะไรขึ้นตอนนั้น
หัวหน้าขับผมไม่ได้ไปด้วย
หลับใน
ไม่ได้หลับในในเมืองโคราช
อ๋อ
ขับสวนตุ๊กตุ๊กเสยตุ๊กตุ๊กมาแซงขึ้นมาแซงมาเลนเรามาชนเรา
อ่า อ๋อเราไม่ผิด
เราไม่ผิดแต่ตุ๊ก
แต่เราไม่มีเงินซ่อม
เขาตุ๊กตุ๊กไม่ซ่อมมันไม่มีเงินซ่อมเราก็ต้องซ่อมเองฟ้องร้องอะไรกับเขาซ่อมเสร็จเอารถกลับบ้านโดนยึดเลย
อ๋อเขามารอยึดอยู่แล้วไอ้เหี้ยมันเจ๋งด้วยนะเจ๋งในตอนที่แบบว่าเออมึงซ่อมให้เสร็จก่อน อืม
ทั้งที่อยู่ในอู่มันไม่เอานะ
เออ
เออกลับมาโดนยึดเลยเสร็จก็ไม่เป็นไรแม่ให้เลิกเล่นตลกเลย ทำงานกลางวันเลยก็ไปทำงานกลางวันไปเป็นเซลล์
ฮะ
ขายไม้ปาเก้
ตอนนั้นคือจบแล้วนะตลกชีวิตตลกหมดแล้ว
กะเลิกแล้วกะเลิกเลย
อืม
ไปเป็นเซลล์ขายไม้ปาเก้
ฮะ
แล้วก็ขับ messenger เก็บเงินด้วยส่งเอกสารด้วยอยู่ในบริษัทนั้นก็มาสิบหกสิบเจ็ด
อายุเท่าไหร่ตอนนั้น โอ้โห
สิบหกแล้วตอนนั้นสิบหกแล้ว
เธอฉายได้ไม่กี่ไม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 ่เท่าไหร่เองอืม
ไม่เท่าไหร่เลยเองได้ปีหนึ่งปีกว่าก็ไปทำงานพอไปทำงานเจอพี่พี่ที่อยู่บริษัทเนี้ยเขาถามว่าก่อนที่จะมาทำเนี้ยทำอะไรมาก่อนผมก็เลยบอกว่าผมเนี่ยเป็นตลกมาเขาบอกเอ้าเหรอมันตลกอะไรมา
อืม ครับ เออ อ่า
ก็เป็นตลกคาเฟ่นี่แหละอยู่กับพี่นุนินจาอยู่กับโกแก่เขาบอกเหรออ้าวแล้วทำไมไม่เล่นอ่ะแม่ไม่ให้เล่นแล้วก็ไม่รู้จะไปอยู่กับใครด้วยตอนนี้ผมกลับมาผมก็ทีมแตกเลยตอนนั้นทีมของพี่นุก็แตกเลย
ครับ ฮะ
เสร็จปั๊บเขาบอกเขามีรู้จักอยู่ตลกอยู่คนหนึ่งสนใจไหมอยากเล่นไหม
เออ
บอกเอาดิ
คือใครอะพี่
พี่จ่าสิงห์จ่าสิงห์หนุ่งหนิงอ่ะ
คนนั้นก็คือเป็นคนที่มีบุญคุณกับพี่เหรอ
ก็เป็นคนที่เอาผมเข้ามาอยู่กับฉีกยิ้มเขาบอกว่าเล่นได้ไหมบอกเล่นได้
อ่า
เราก็เป็นตลกวัยรุ่นใช่ไหมตลกวัยรุ่นเขาก็เอาดิเล่นได้ไหมผมบอกผมเล่นได้เล่นได้ก็ลุยเลยที่แรกก็ผ่านเขาก็เอาอยู่ในคณะเขาเลยคือคุณบูธนี่แหละคุณบูธที่อยู่กับผมทุกวันนี้ที่เล่นมันเต้นควงแขนควงแขนเห็นไหมไอ้นั่นแหละหัวหน้าคณะ
อืม ครับ ทุกวัน
มาอยู่กับผม ไอ้นั่นแหละคือหัวหน้าคณะ
เหรอก่อนหน้านั้นก็เป็นหัวหน้าคณะพี่
ก็เป็นหัวหน้าฉีกยิ้มเป็นตลกรุ่นเดียวกันนี่แหละวัยรุ่นแล้วคราวนี้มันเคมีมันตรงกันมันโจนกันติดคราวนี้ก็ยาวเลย
พี่เนี่ยจะเป็นคณะเดียวที่ถ้าถ้าเกิดว่าคุยกับเรื่องพี่บ๊อบพี่บ๊อบเนี่ยจะจะเล่นการเมืองแบบแรงๆ
ใช่เลย
ถูกไหมเล่นตลกแบบการเมืองแรงๆแต่ของพี่เนี่ยจะเป็นลักษณะฉีกมาทางก๊อปหน้าเหมือน
ใช่ ครับ ใช่
แล้วอะไรที่เป็นการจุดประกายที่เอาคนหน้าเหมือนมามาเล่นตลก
อยู่สภาโจ๊กอยู่กับพี่โอเลี้ยงเนี่ยเราไปเห็นพวกหน้าเหมือนเขาเนี่ยเออพอขึ้นไปคนก็ฮาแล้วพอทำทีมเองมีมีท่านจตุพรก่อนเลยหน้าเหมือนจตุพรก่อนเลยเสร็จปั๊บก็มี
อืม
มีคนโทรมาบอกว่ามีหน้าเหมือนลุงตู่เอาไหมตอนนั้นคอสอชอพอดี
หน้าเหมือนลุงตู่ก็คือน้าเยา
ใช่ไปแรงเลย
โทษจริงๆนะพี่ที่พี่โด่งดังได้เขาเพราะมาพร้อมน้าเยาด้วยไหม
ใช่เพราะนายเยาด้วยต้องขอบคุณนายเยาด้วยคลิปเขาอะคลิปเขาเนี่ยเหมือนว่าคลิปเขาทำให้คนรู้จักพวกผมเลยดีกว่า
อืม อืม
ไม่ถึงกับดังหรอกแค่คนรู้จัก
ให้คนรู้จักอย่าลืมนะน้าเยาเขาไม่ใช่เป็นตลก
คน ใช่
เขาเป็นคนแค่หน้าเหมือนแต่พี่เอามาเพื่อเอาเขามาเล่นตลก
ใช่ครับ ก็มีคนมาบอกไงว่ามีคนหน้าเหมือนลุงตู่เงี้ยเอาไหมผมบอกส่งรูปมาหน่อยเขาส่งมาไม่เห็นเหมือนนะเหมือนหรอวะห้าสิบห้าสิบแต่มาเลยลองมาดูดูก่อนลองมาก่อนเขาก็มานัดเจอกันผมก็มองเออไม่เหมือนเนาะเอางี้พี่
อืม
เดี๋ยวหาชุดทหารให้ใส่ใส่เข้าไปขึ้นเว้ยตัวเขาใหญ่นะยาวตัวใหญ่ตัวสูงเออเหมือนเว้ยหุ่นเริ่มใกล้เคียงแล้วแต่หน้าทรงผมเขาเมื่อก่อนนะยาวมาผมยังไม่ได้ลองใส่หมวกดิใส่หมวกใบเล่
อืมอืม อืม อืม
ใช่ ใช่ ใช่ยังไงก็ใช่
เออ ยังไงก็ใช่
ใช่เลยพอขึ้นไปครั้งแรกปากสั่นแต่คนฮาแต่คนฮาแบบว่าวันนี้ผมมีผู้หลักผู้ใหญ่มาครับซึ่งบางท่านคิดไม่ถึงว่าท่านมาครับวันนี้
เออ
ขอเชิญครับท่านนายกครับโอ้ขึ้นไปคนมันตบมือโอ้มายังไงวะ
เออ
มันอยากยืนสั่นเอาแล้ว
นายยาวนายยาว
นายาวยืนสั่นเลยสั่นฮามากไม่ต้องพูดอะไรบอกแค่ชี้ดิชี้ดิชี้ยิ้มดิยิ้มคนมันฮาแล้วแค่นี้บอก
เออ แค่นี้
เข้าทางเลยนายาวยาว
หลังๆเนี่ยพี่เอาเอาเอาลุงป้อมมาด้วยหน้าเหมือนลุงป้อมไอ้นั่นก็ไปหามายังไง
ใช่ครับ ไปเจอกันงานนอกเนี่ยผมไปเล่นงานแล้วเขาบอกมีคนหน้าเหมือนลุงป้อมอยู่คนหนึ่ง
เอาอีกแล้วเออ
เขาก็เดินมาเออเหมือนวะสี่ปีเขามานานแล้วนะเขามาสี่ห้าปีแล้วนะแต่เขาไม่ยอมมาเล่นตลกกับผมผมรู้จักเขามาห้าปีแล้ว
เอ้าทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าเขายังดูแลแม่อะไรอยู่เขายังไม่ว่าง
อืม
เสร็จปุ๊บจนเมื่อปีที่แล้วโควิดเสร็จบอกมาไหมเพราะโควิดแล้วนี่มันมีเปิดงานแล้วผมอยากได้มีอะไรใหม่ๆขึ้นมาหน่อยบอกเอามาดิมาได้แล้วเอามาได้ก็มาเลยนั่นแหละ
อืม แล้วเวลาเล่นคือฝ่าจะรวมทีมรวมอะไรเขายังไงอะพี่
รวมทีมคือ
เออ
ก็นัดรวมตัวกันที่ปั๊มแหละครับแล้วก็มารวมกันขึ้นรถกันไปคันเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ แล้วเป็นไงบ้างตอนนี้ปัจจุบันทีมของเหยินสกอร์เปี้ยนมีมีบุคลากรประมาณกี่คน
ห้าคนนักดนตรีสามคนแปดคนครับ
งานทุกวันนี้เป็นไงบ้างพี่
ก็ดีครับดีกว่าโควิดเยอะเลยแต่มันแย่กว่าอยากก่อนโควิดเพราะก่อนโควิดผมมีงานทุกวัน
นะ แย่ เปลี่ยนแล้วแนวทางหลังจากนี้ถ้าวันใดวันหนึ่งถ้าผลเลือกตั้ง
ครับ อ่าอ่านี่มีคนนี่นี่
ถ้าผลเลือกตั้งเนี่ยลุงตู่ไม่ได้มา
อืม
นายเยาจะทำไงต่อ
ก็เล่นตลกนี่
แต่เขาไม่มีเป็นนายกอะไรพี่จะเล่นมุกนายก
โอ้โห โคตรง่ายเลยคนนี้ไม่ต้องไปเกรงใจแล้ว ทุกวันนี้มีเส้นใช่ไหมเราไม่กล้าเกินเส้นอ่ะมันไม่มีแล้วเราก็เกินนี่อุตส่าห์ใจกว่าเดิมอะผมว่า
<laughs> เล่นหนักกว่าเดิมอีก
ผมว่าคนไม่ลืมลุงตู่หรอก character ลุงตู่มันก็ไงคนก็ไม่ลืมเหมือนพ่อใหญ่เหมือนท่านบรรหารหากินได้ยาวๆนะอยากเขาเครียดเขากลัวว่ากลัวลุงไม่ได้เป็นลุง
อ่า เดี๋ยวนะนายเยาเครียดด้วย
เครียดดิ
เขาเครียดเรื่องอะไร
กลัวตกงาน
อย่าบอกนะนายเยาเชียร์ลุงด้วยเหรอ
ถูกเชียร์ให้ลุงใหม่สมัย
จริงเหรอ
โธ่
นี่คือนี่คือไม่ได้สนใจเรื่องบ้านเมืองจะเป็นยังไง
ขอให้ลุงกลับมากูจะได้ทำงาน
กลายเป็นรักไปแล้ว
รักลุงตู่เฉย
เพราะเอาหน้าเขามาหากินไง
ก็ทุกวันนี้คนรู้จักได้เพราะลุงอ่ะต้องขอบคุณอ่ะนะยาวไปไหนเชื่อไหมไปไหนไม่ได้คนขอถ่ายรูปลงปั๊มเนี่ยลุงตู่ขอถ่ายรูปหน่อยก็บอกลุงตู่ไม่ได้ไม่ได้จริง
เออเออ อืม <laughs> แล้วปากในโซเชียลมึงก็บอกเกลียดเกลียดเขาถึงเวลามึงขอถ่ายรูป
ๆใช่แต่ขอถ่ายรูปเยอะมากเยอะกว่าดาราบางคนอีก
เออ
จริงๆครับผมเจอมาแล้วครับ
แต่หน้าแกเหมือนจริงๆนะ
เหมือน
แต่พี่ไม่โคตรเก่งเลยพี่ไปหามาได้นะโคตรเก่ง
บุคลิกเขาเหมือน
อ่ะฝากติดตามช่องพี่เหยินนะครับ
ครับผมเหยินสกอร์เปี้ยนครับ Channel นะครับผมทั้ง YouTube ทั้งเพจทั้ง TikTok แหละได้หมดเลย
อืม เนาะและใครนะครับที่อยากจะแบบว่ามากินอาหารอร่อยๆแบบพวกเรานะมีโอกาสผ่านมาทางแม่กลองนะครับมากินอาหารซีฟู้ดผมบอกเลยว่าที่นี่แม่งสดจริงและสิ่งที่ผมแนะนำนะพี่เหยินพี่ชอบอะไรมากที่สุดเหมือนผมเลยว่ะไอ้นี่แล้วก็ไอ้นี่ปลาแม่งโคตรเด็ดเลย
ปู แล้วก็ไอ้นี่ ไอ้นี่ก็อร่อย
ไอ้นู่นก็อร่อยไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ก็อร่อย
อร่อยหมดทุกอย่างอ่ะ
เอออร่อยอ่ะอ่ะใครนะฮะที่อยากมาทานอาหารอร่อยๆแบบพวกเราพี่เหยินแนะนำหน่อยมาไงพี่
ครับ ครัววังมนัสนะครับก็ขับรถเลยนะครับผมมาจากบ้านเส้นพระรามสองมุ่งหน้าแยกวังมะนาว
ครับ เออ ครับ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
นี่คือ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมรู้ว่าคุณอร่อย
<laughs> เจอแยกวังมะนาว
อ่าฮะ
อย่าถึงแยกวังมะนาวนะครับเห็นปั๊มปตทคลองโคน
ครับ
เลี้ยวซ้ายเลยครับผมเลี้ยวซ้ายข้างปั๊มปตทคลองโคนเข้ามาประมาณไม่ถึงห้ากิโลครับ
อ่า ขับมาเรื่อยๆอบต
จะเจออบต คลองโคนเลยมาอีกไม่ถึงกิโลครับเห็นป้ายครัววังมนัสเลี้ยวมาเลย
ครับ เข้ามาเลย ตอนนี้เรามาถ่ายเนี่ยประมาณเที่ยงกว่าๆบ่ายแล้วอากาศเย็นสบายรับรองอาหารอร่อยแน่นอนนะครับ
ครับผม
วันนี้ขอบคุณพี่เหยินมาก
ขอบคุณโกบอยด้วยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากแล้วก็เดี๋ยวข้างหน้าไปเป็นจิตอาสากันเหมือนเดิม
ขอบคุณครับ ได้ยินดีครับ
เนาะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนขอบคุณที่รับชมและติดตามใครชอบคลิปนี้นะครับฝากไปติดตามพี่เหยินด้วยทุกช่องทางหรือผู้ใหญ่ท่านไหนนะครับถ้ามีงานจ้างนะครับฝากได้ฝากฝากฝากพี่เหยินด้วย
ไม่หาไม่เอาตังค์
เหรอ
จริง
คืนเขาไปเยอะไหม
ก็เกือบทุกงานอ่ะ หยอกหยอก
<laughs> เฉียบ
เจอลุงคนเดียวก็สนั่นแล้ว
เออขอบคุณครับขอบคุณที่รับชมและติดตามครับสวัสดีครับพี่เหยินสวัสดีครับพี่
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผมมากครับโก
กินต่อกินต่อ
ช้อนนี่ดีกว่า
อร่อยมากเออ